ค่ะคุณผู้ชมค่ะ 11:05 น.ค่ะ 11:05 น.ค่ะตอนนี้นะคะ ศาลค่ะมีคำสั่งออกมาแล้วนะคะศาลมีคำสั่งออกมาแล้วนะคะจำคุก1 ปีนะคุณผู้ชมจำคุก1 ปีเดี๋ยวรอ
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ไม่รอดนะคะ
ไม่รู้จำคุก1 ปีก่อนตอนนี้คือต้องไปเรือนจำ
คดีนะคะการพักรักษาตัวชั้น 14ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะศาลเนี่ย มีมติให้นำตัวคุณทักษิณค่ะกลับไปรับการจำคุกที่เรือนจำ
คุณผู้ชมศาลมีคำสั่งให้นำตัวคุณทักษิณนะคะกลับไปจำคุกที่เรือนจำเป็นเวลา1 ปีค่ะ
เอาวันที่พักรักษาตัวที่
คุณผู้ชมจำคุก1 ปีนะคะจำคุก1 ปี
โต้แย้ง
คุณผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจับตาดูอยู่นะคะตอนนี้เรากำลังจับตาดูอยู่
ไอว่าไงบ้างว่าไงบ้าง ว่าไงบ้าง ศาลสั่งจำคุก1 ปี เดี๋ยวผู้บัญชาการจะเตรียมตัวนำไปที่เรือนจำเลย โดยกระบวนการไม่ลดโทษเนื่องจากว่ากระบวนการมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
คุณผู้ชมก็ตามนี้นะคะทางด้านของศาลสั่งจำคุกคุณทักษิณนะคะ1 ปีโดยให้คุณทักษิณเนี่ยต้องกลับเข้าไปอยู่ที่เรือนจำเลยนะคะตอนนี้ค่ะทางด้านของ เจ้าที่เรือนจำเนี่ยจะมีการเตรียมนำตัวคุณทักษิณเนี่ยออกไป คุมขังที่เรือนจำนะคะโดยที่ ไม่มีการลดโทษแต่อย่างใดนะคะ คุณผู้ชมอย่าง ผลคร่าวๆออกมานะคะผลคร่าวๆออก ตอนนี้เรากำลังจับตาดูอยู่นะคะ
ส่วนผู้บัญชาการเรือนจำโดนอะไรโอ้ยพวกนั้นทักษิณเพราะว่าเขาเรียกมาสองคนเนี่ยกระบวนการไม่นี่ก็หมอด้วย
เดี๋ยวเรารอติดตามนะคะเดี๋ยวจะมีคนออกมาให้สัมภาษณ์นะคุณผู้ชม
ก็คือว่า ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรง คุณผู้ชม ทางด้านของอีกฝากฝั่งหนึ่งเนาะเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงค่ะขณะนี้ก็มีการตะโกน
คือก็ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมคะว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศที่บริเวณ ศาลฎีกาเนี่ยก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยมาคอยให้กำลังใจคุณทักษิณนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยยังตะโกนดีอกดีใจนะยังไม่ทราบในส่วนของผลการตัดสินนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้ค่ะมีการ ตัดสินนะคะจำคุก1ปีนะคะสำหรับในส่วนของคุณทักษิณค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามารอติดตามนะคะว่าทางด้านของทีมทนายนะคะหรือว่าทางด้านของครอบครัวเนี่ยจะมีการให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะคะซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะว่าวันนี้เองนะคะที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะได้มีการนัดหมายนะคะให้มาฟังคำสั่งค่ะเรื่องของการบังคับโทษจำคุกคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งศาลฎีกาคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยอ่านสรุปคำพิพากษา3คดีต่อหน้าคุณทักษิณนะคะรวมคุกเนี่ย3คดี ปีนั้นเนี่ยก็มีการออกหมายขังนะคะแล้วก็ให้เจ้าที่ราชทัณฑ์มารับตัวเพื่อส่งไปควบคุมตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าเราได้ไล่เรียงกันไปช่วงดึกของวันเดียวกันเนี่ยคุณทักษิณเกิดอาการป่วยนะคะจนต้องนำตัวไปที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้กลับมาเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพอีกเลยค่ะหลังได้สถานอภัยลดโทษนะคะจำคุกเหลือ1ปีและต่อมาเนี่ยก็ได้รับการพักโทษตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ตั้งแต่วันที่ 567 นะคะซึ่งในคดีนี้ค่ะต่อมาเนี่ยทางด้านของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์นะคะอดีตสสนครนายกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะได้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกานะคะเพื่อขอให้ศาลไต่สวนที่กรมราชทัณฑ์ค่ะอนุญาตให้คุณทักษิณเนี่ยที่เดิมถูกตัดสินจำคุก 8 ปีและได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ 1 ปีเข้ารับการรักษายังห้องพักชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนะคะโดยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยขัดต่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 89/2 1 และวงเล็บ 2 นะคะแล้วก็ ไม่อาจอ้างกฎกระทรวงเรื่องการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำนะคะซึ่งในส่วนของประเด็นนี้เองค่ะศาลเนี่ยได้นัดคำสั่งในส่วนของคำร้องของคุณชาญชัย โดยวันที่ 30 เมษายนเนี่ยศาลมีคำสั่งยกคำร้องของคุณชาญชัยจากเจ้าตัวเนี่ยความนะคะแล้วก็ไม่ใช่ผู้เสียหายในคดีนี้แต่ศาลฎีกาเนี่ยจะเป็นผู้ไต่สวนเองค่ะก่อนนัดไต่สวนเนี่ยผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพคนปัจจุบันอย่างคุณมานพชมชื่นนะคะก็ได้มีการเดินทางมาด้วยนะคะก็คดีนี้เนี่ยก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการในวันที่ 13 มิถุนายนนะคะไต่สวนไปเนี่ยหลายต่อหลายปากนะคะจนท้ายที่สุดค่ะศาลพิพากษาบังคับโทษคุณทักษิณเป็นระยะเวลา1ปีค่ะตอนนี้รถของคุณทักษิณนะคะ ส่วนตัวของคุณทักษิณออกไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขับมาจอดไว้ ขับจอดไว้บริเวณหน้าศาลนะคะขับมาจอดไว้บริเวณหน้าศาล วันนี้คุณทักษิณเนี่ยเดินทางมาที่ศาลนะคะมากับทางด้านของคุณ แพทองธารชินวัตรนะ ถ้าคุณผู้ชม มีความกังวลอะไรนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าจะ ให้คุณผู้ชมได้รับเนี่ยแหละค่ะว่า แล้วศาลมีคำสั่งนะคะจำคุกคุณทักษิณ1 ปีนะคะให้กลับไปรับโทษค่ะ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยต้องบอกนะคะว่าที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเองก็มีนักข่าวนะไปปักหลักรอนะคะนักข่าวก็ไปปักหลักรอที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าหลังจากที่มีคำพิพากษาออกมาการคุมตัวคุณทักษิณไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีค่ะ ขอวางไมค์หน่อยได้ไหม ขอวางไมค์หน่อยขอวางไมค์หน่อย คุณผู้ชมขาคุณแพทองธารนะคะแล้วก็ คุณทักษิณคุณแพทองธารคุณพินทองทานะคะ